ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณด้านหลังของเรือนพานคำนะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งที่อยู่บนเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ เรามาติดตามดูว่าสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ปริมาณน้ำในอ่างมีอยู่จำนวน สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบสี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เขื่อนอุบลรัตน์ยังคงมีการระบายน้ำลงสู่พื้นที่ลำน้ำพอง เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค และผลิตพลังงานไฟฟ้าส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้ระบายน้ำจำนวน สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ มีน้ำไหลเข้าอ่าง สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำที่สามารถใช้งานได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นลูกบาศก์เมตร ส่วนที่เขื่อนจุฬาภรณ์อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านห้าแสนแปดหมื่นลูกบาศก์เมตร คิดเป็น แปดสิบห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ น้ำไหลเข้าอ่าง สองหมื่น ลูกบาศก์เมตร ไม่มีการระบายน้ำแต่อย่างใดนะครับ และนี่คือสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น และที่เขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิ
น้ำไปจักทีก็ผลิตบ่ได้